พี่น้องมาเบิ่งทางลงบ้านพักเพิ่นแล้วปะนี่ ทางแคบ <coughs> แต่ว่าวิวนี่งามคัก อยู่สูงเลยล่ะ สุดภูทับเบิก แคบ
เออ ดอกสตรอเบอรี่
เบย
Sorry.
ดูทาง
เออจะอ้วกแตกแล้ว
ไม่ต้องเล่นลูกไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นให้ลงเขาก่อน
แม่ พ่อ พ่อ
อันนี้ก็งามที่เขาเหลียวมาอันบ่
อืม
พ่อรู้ไหม
ไม่รู้
แต่ว่าหม่องจอดรถเขาอยู่ไส
ก็นานี่ได้นอกกันนาสักพักเดียว
พ่อรู้ไหมพ่อเถอะทำไมบ้านทำไมบ้านเราที่จองไว้มันเล็กจังเลย
เล็กอยู่แล้วลูก
เออ
ครับตัว
เมืองทางโลด <laughs> แสดงว่าสตรอเบอรี่เขายังไม่เกิดเลยเนี่ย แคบ
โดนัทขี่ไหมเนี่ย
เอาหารถไปมาสวนกันเห็นจังไง
รู้ผิดเหรอ เสียงอย่างคือคักคือคัก
จักแล้ว
เขาขึ้นได้ไงวะน่ะ
เอา
เขาขึ้นได้ไงวะ
ได้ปะ ได้ปะ
ดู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 น้องเอาผ้า ผูกใส่หลังเลยพี่นัท โคตรเท่อะ
คนดอยเห็นว่าเติงนี่
เฮ้ย
น่าจะเป็นพวกม่วงพวกนี่ยังคืออยู่บ่หวานเหรอเพื่อน
แต่ว่าเป็นเจ้าของรีสอร์ทด้วยนะ แต่เป็นคนมงไหมเธอ
เฮ้ย ขึ้นได้ไงวะ
เออเขาเขาบ่แน่เจ้าอาจจะอยู่เขาอยู่อย่าง
เฮ้ย
จาก
ไอ้เขาขึ้นได้ไงวะเฮ้ย
มิวสิกระวังระวัง จะขึ้นแล้วเนี่ย
กูพวกพี่นันแต่ เอ้ย
เอาพอมึงเอาอีกแล้ว
เอาละเพย
อืมเมียงคือเก่งดากยุ่มดากเนาะที่ย่านคือ เออ เรื่องเงือบ
พวกนี้ก็มีแต่ไม่สวยเนาะห้องนับวันเยอะ
Happy birthday ชุดตี
ไล่อรพินที่เราดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไอ้ไล่อรยา
คือว่าไปนั่งกับพี่โดนัท
บัว